ช่วงนี้คุณสังเกตไหมครับว่าไม่ว่าคุณจะเล่นในเว็บไซต์ playok หรือเล่นในแอป thaichessduel เองก็ตาม ถ้าคุณเปิดม้าโยงขวาคุณต้องเจอกับหมากรูปนี้ครับ กับหมากเรือนกกระจิบครับ ก็มีคลิปไปเป็นที่เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นการสอนเดินหรือว่าอาจารย์จิบมาเดินให้ดูเอง วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงสิ่งนี้ครับ จุดอ่อนของเรือนกกระจิบ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการเดินหมากรุกไทยในสไตล์ของฆราวาสผู้ใฝ่รู้ฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากอาจารย์นกกระจิบครับว่าหมากเรือนกกระจิบเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีจุดอ่อนของมันอยู่ครับแต่ก่อนที่จะไปพูดกันถึงเรื่องจุดอ่อนของหมากเรือนกกระจิบนะครับผมอยากให้เพื่อนๆรู้ก่อนครับว่าหมากรูปนี้มันเป็นยังไงนะครับโดยปกติเนี่ยเวลาเดินหมากม้าโยงขวาเต็มรูปแบบแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมีพวกแบบโคนก้าวร้าวมีเบี้ยคู่ริมมีเบี้ยบ่อพางให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกเปิดเกมกันว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปเดินหมากรูปแบบไหนแต่ว่าการเดินเรือนกกระจิบนะครับมันเป็นการเดินที่เหมือนกับเป็นการตั้งรับฮะมันเป็นการใช้เรือจากตำแหน่งกอไก่1มาที่ตำแหน่งงองู1ครับเพราะหมายปองว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเดินรูปหมากอะไรมาสักรูปหนึ่งอย่างเช่นพวกโคนก้าวร้าวเบี้ยคู่ริมเบี้ยบ่อพางเบี้ยปีกอินทรีอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับโดยที่ผมเนี่ยเชิญอาจารย์จิบเนี่ยมาเล่นให้ดูเนี่ยก็จะเป็นพวกโคนก้าวร้าวนะวันนี้เราจะไปดูกันครับว่าหมากอะไรฮะที่สามารถที่จะพอต้านทานกับหมากเรือนกกระจิบได้ครับก็จะเป็นหมากรูปนี้ครับก็คือเบี้ยคู่ริมฮะ ประเด็นคือมันแก้ทางหมากรูปนี้ยังไงครับจุดแรกคุณต้องสังเกตก่อนนะเวลาดีไซน์เวลาคุณจะแก้หมากอะไรสักหมากหนึ่งนะฮะคุณต้องดูก่อนว่าตำแหน่งขุนมันใช่ไหมตำแหน่งขุนเนี่ย เวลาที่โดนเบี้ยคู่ริมมาขุนส่วนมากก็จะเซขึ้นไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ในลักษณะนี้มันเซไปได้ไม่ได้ครับมันติดเรือตัวเองฮะเพราะฉะนั้นครับเราจะใช้โอกาสนี้ในการจู่โจมฝ่ายสีขาวในตอนที่สีขาวเนี่ยหลบขุนไม่ได้ครับนี่คือจุดหลักที่ผมได้เรียนรู้มาจากอาจารย์นกกระจิบด้วยตัวเองเลยนะฮะคือการเปิดเบี้ยคู่ริมครับพอเปิดเบี้ยคู่ริมเสร็จแน่นอนครับจุดประสงค์ของเบี้ยคู่ริมคือเราจะมาแทงไล่ม้าสมมุติเราไปเดินอะไรมั่วๆเนี่ยโดนแทงไล่ม้าทำให้ม้าเนี่ยเสียตำแหน่งได้อาจจะต้องไปยืนข้างกระดานยืนตำแหน่งชอช้าง1ไหมหรืออะไรก็ตามแต่นะครับโดยปกติส่วนมากก็จะเป็นการกินเข้าไปครับ แล้วก็มี2ท่อนแยกก็คือเอาโคนกินกับเอาเบี้ยกินนะคือถ้าเอาเบี้ยกินก็คงไม่มีอะไรก็คือทิ่มเบี้ยขึ้นมาบล็อกปกติเบี้ยตำแหน่งนี้จะเป็นจุดอ่อน แต่ถ้าเอาโคนกินมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือรูปแบบที่นิยมกันก็คือเอาเม็ดเนี่ยมาไล่โคนก็ถอยฮะพอโคนถอยเสร็จใช่ไหม หมากขาวเนี่ยก็กินเบี้ย หมากแดงตรงนี้ไม่ว่าจะเอาม้ากินหรือว่าเอาเบี้ยกินเนี่ยมันก็เล่นได้ทั้งคู่นะมันก็เห็นมีคนเล่นทั้งคู่แต่ส่วนใหญ่ ผมจะให้เป็นการเอาเบี้ยกินแล้วกันนะเพราะเอาเบี้ยกินเนี่ยเรือเนี่ยสามารถมากดนะครับด้านหลังม้าแล้วก็เตรียมที่มาจู่โจมหน้าขุนได้ผมว่ามันน่าจะโอเคกว่าหลังจากพอเบี้ยกินเสร็จไหม ก็อาจจะกินนะตำแหน่งนี้ใช้เบี้ยกินตอบ พอใช้เบี้ยกินตอบเสร็จนะครับเพื่อนๆนะหมากขาวเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เดินได้ค่อนข้างหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเอาโคนขึ้นมาเลยหรือจะเป็นการยกม้าขึ้นมาเลยฮะ แต่ในจุดนี้ครับ เท่าที่ผมชอบเดินเนี่ยผมอาจจะชอบเดินอย่างนี้มากกว่าครับคือตีเบี้ยขึ้นไปก่อนครับคือถ้าหมากแดงเขาไปวนโคนไปอะไรก็ตามแต่สมมติไปถอยโคนใช่ไหมตรงจุดนี้เรากินเลยฮะ ถ้าเขาใช้ม้ากิน ตรงนี้เราต้องหลบเรือก่อนนะ <laughs> อย่าไปเดินโคนนะคุณ โดนลูกคาดกินเรือนะครับอาจจะต้องหลบก่อนหลบเรือมา ป้องกันเอาไว้แต่นะครับก็คือว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยมันมีทางโคนทางม้าทาง เม็ดขึ้นมานะครับในส่วนของหมากฝ่ายขาวนะก็จะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับคือถ้าเจอทิ่มเบี้ยมา เตรียมจะกินแบบนี้ส่วนใหญ่หมากแดงก็จะทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมานี่คือเหตุผลครับว่าทำไมหมากแดงถึงทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมานะครับพอทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมาเสร็จก็ไม่ใช่ว่ายกม้าไปจงไปจับอะไรอย่างนี้นะ ก็จะเป็นการยกม้าไปริมกระดานซะมากกว่าในส่วนของหมากฝ่ายขาวทำไมต้องยกม้าไปริมกระดานครับเพราะว่า ป้องกันไม่ให้หมากแดงเนี่ยเอาม้ามายึดในตำแหน่งชอช้าง6นะครับ จุดหลักนะครับเวลาที่คุณเล่นหมากแดงเนี่ยก็รีบพยายามเอาม้าไปยึดที่ตำแหน่งชอช้าง6นะครับเป็นหลักนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายตั้งรับเบี้ยคู่ริมนะในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะเดินไม่คมเดินไม่เป๊ะนะครับรูปทรงไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ก็พยายามยึดไว้ครับส่วนหมากขาวก็พยายามเอาม้าขึ้นมายึดริมกระดานไว้ก่อนนะครับกันไม่ให้ม้าเขาขึ้นครับตรงในรูปนี้เนี่ยหมากแดงเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วใช่ไหมอาจจะถอยโคนก็ได้นะครับตรงจุดนี้อาจจะเอาเรือมากดที่หลังม้าก็ได้นะครับเนี่ยพอกดอย่างนี้เสร็จขุนขาวมันก็หลอนๆแล้วเห็นไหมมันหลบไม่ได้เห็นปะ มันจะไปหลบอีกข้างหนึ่งไม่ได้เนี่ยหลบในตำแหน่งที่มันอยากจะไปมันไปไม่ได้เพราะมันติดเรือตัวเอง เนี่ยเรือตัวนี้มากดแล้วก็เป็นเบี้ยสูงคือบุกไม่ได้บุกหน้าขุนแดงไม่ได้ฮะอาจจะจำเป็นต้องถอยขุนหนีไหม อันนี้ก็หลบโคนโป๊ะเข้าไปอย่างเงี้ยพอหลบโคนไปเสร็จใช่ไหมครับเพื่อนๆในตาเดินที่ประมาณ20เนี่ยพอหมากแดงหลบโคนหมากขาวจะเดินอะไรอ่ะโดยส่วนมากเท่าที่ผมเห็นก็พยายามไต่โคนขึ้นไป เพราะเดินม้าขึ้นไปมันไม่มีอะไรครับม้าขึ้นไปอาจจะโดน เรือมาจับกินโคนคือมันเสียจังหวะไงฮะ อันนี้ก็ถอยอันนี้ก็เดินคือเหมือนหมากขาวมันเสียจังหวะ โดยส่วนใหญ่ผมก็จะเห็นการเปิดโคนขึ้นไปครับเพราะว่าต้องการที่จะรีบเอาโคนเนี่ยไปยึดแล้วก็เอาโคนไปขาย ไปขาย2ตานี้ครับไม่ว่าจะเป็นตางองู5หรือตาฉอชิง5นะครับจากนั้นเนี่ยหมากฝ่ายแดงเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะครับมันจะมี2ท่อนแยกหลักๆก็คือเดินโคนขึ้นมาเดินโคนขึ้นมาอันนี้ก็เป็นที่นิยมแล้วก็น่าสนใจครับเพราะว่าเดินโคนเนี่ยเราจะวนไปที่ในตำแหน่งของจอจาน6อีกท่อนแยกหนึ่งที่มีความน่าสนใจอีกอันนึงครับแล้วก็เป็นที่นิยมในขณะนี้ก็คือเดินม้ามาต่อเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าม้าในตำแหน่งยอหญิง4เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งครับเราต้องการที่จะต่อแล้วก็ละลายความแข็งแกร่งของหมากฝ่ายขาวออกอาจที่จะเอาเสมอหรือว่าจะบุกเข้าโจมตีต่ออันนี้ก็แล้วแต่เราชอบประเด็นที่1คือหน้าขุนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สวยประเด็นที่2ก็คือโคนในตำแหน่งขอไข่3ยืนไม่ดีโอกาสที่ได้ใช้โคนขอไข่3มันยากกว่าการที่หมากแดงเนี่ยจะเอาโคนคอควาย7มาใช้เพราะโคนคอควาย7เนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้ใช้แล้วเดี๋ยวมันก็ยกเม็ดขึ้นมาต่อหรืออะไรปกติเดี๋ยวมันก็เดินโคนขึ้นมาไหลได้แต่หมากแดงต้องดูให้ดีนะยกเม็ดมาต่อเนี่ยเบี้ย2ตัวนี้ห้ามขาดนะครับไม่งั้นเนี่ยโดนม้าขึ้นมาจับได้นะครับต้อง ดูดีๆนะฮะแต่ในจุดนี้ครับหมากฝ่ายขาวเนี่ยโดยส่วนมากผมก็จะเห็นเขาเดินม้าหลบอะสมมุติม้าหลบอันนี้ก็หลบโคนอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจจะมีตีเบี้ยมั่วๆมาเลยก็แล้วแต่เราชอบมันก็เกิดขึ้นได้อย่างนั้นนะฮะ หรืออาจจะแบบหมากฝ่ายขาว แม่จะเดินอะไรดีอะเดินขุนไหมสมมุติเดินขุนผมไม่รู้เลยว่าหมากฝ่ายขาวจะเดินอะไรคือดูมุมหลบมันหลบยากมากครับแต่ผมว่าที่แน่ๆเนี่ยเดินโคนเนี่ยอันนี้ไม่ work แน่ๆถ้าหมากฝ่ายขาวจะเดินในลักษณะนี้ครับเดินโคนยังไงไม่ work ครับเพราะว่า โดนตีเบี้ยลงมาครับเดี๋ยวเผลอๆเม็ดขาดครับต้องระวังให้ดีนะครับถ้าคุณเล่นหมากรุกไทยถ้าเป็นทรงนี้นะครับถ้าเป็นฝ่ายขาวต้องเล็งให้ดีครับโดยปกติเนี่ยรูปนี้จริงๆแล้วเรือเนี่ยคือตาเดินเนี้ยมันจะต้องเดินเรือมาผูกสมมุติขุนอยู่วังนอกเนี่ยมันจะต้องเดินเรือมาผูกพอเดินเรือมาผูกเสร็จในอนาคตจะเดินโคนตรงเนี้ยพอที่มาอันนี้ก็ไม่แคร์แล้วนี่ก็ตีเบี้ยขึ้นไปได้แล้วแต่ในจุดเนี้ย ขุนมันมาบังแทนที่เรืออยู่ฮะมันทำให้ รูปหมากเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดๆขัดๆนะครับในส่วนของหมากแดงเองมันมีความน่าเล่นมากกว่าแล้วถ้าเกิดเบี้ยขึ้นมายึดได้เนี่ยสมมติ นะสมมติ เดินเบี้ยขึ้นมาเนี่ยม้าเดี๋ยวมันก็กลับบ้านค่อนข้างที่จะยากลำบากแล้วอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเบี้ยคู่ริมมันถึงสามารถที่จะ ต้านทานกับหมากเรือนกกระจิบได้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับคุณคิดว่ารูปนี้ ไม่มีท่าแก้เบี้ยคู่ริมกลับหรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่าเบี้ยคู่ริมแก้เรือนกกระจิบได้แล้วคุณคิดผิดครับเพราะตอนนี้มีหมากที่สามารถแก้ทางหมากรูปนี้ได้ครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากที่จะสนใจศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทัก LINE แอดมาที่ @หมากรุกไทยตรงนี้ได้ครับหรือยิง QR Code เข้ามาได้นะฮะสอบถามกันเข้ามาได้ครับเนื้อหาเนี่ยจะอยู่ในหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่2ของอาจารย์นกกระจิบครับก็จะมีทั้งการแก้ทางมีทั้งรูปแบบการสอนของเรือนกกระจิบครับแล้วก็รูปแบบอื่นๆค่อนข้างที่จะครบถ้วนอาจารย์จิบค่อนข้างเขียนมาเป็นอย่างดีครับแก้ทางมาหมดทุกล็อกทุกทางทุกสไตล์จริงๆครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนวงการหมากรุกไทยอยากให้สุดยอดเซียนนกกระจิบเนี่ยออกตำราแล้วก็เผยแพร่ความรู้มาเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับที่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้เท่านั้นนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอชิ่งไปก่อนครับบ๊ายบายครับทุกคนส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า 20 ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบมีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อนถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง QR Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้าหรือแอดไลน์ @หมากรุกไทยได้นะครับ